ฝ่าดงดราม่า ภาพน้องไซอัลบลูล่าสุดมียอดกดไลค์ถล่มมากขนาดนี้ ออกมาอวดชมลูกชายให้ได้รับชมกันแล้วเมื่อวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ในตอนนี้น้องไซอัลบลูในวัย1 ขวบ 1 เดือน บอกเลยว่าน่ารักน่าชังสุดๆสำหรับภาพของน้องไซอัลบลูจากข้อมูลนจุดวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 โพสต์นี้มียอดการกดไลค์มากถึง 1,041,818 และจำนวนคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อและความน่ารักอีก 24,979 คอมเมนต์ เรียกได้ว่าขึ้นเอฟเทนอซุปตาตัวจิ๋วของวงการบันเทิงไปอีกคนแล้วค่ะ โพสต์ดังกล่าว ปุ้มตุ้ยได้ระบุเอเคปชานอว่าเกินใจจะอดทน ซึ่งเอเคปชานอนี้แฟนคลับต่างพากันลงความเห็นว่าแม่ปุ้มตุ้ยอาจจะทนความน่ารักของลูกชายไม่ไหวแล้ว และอยากลงภาพน่ารักๆนี้ให้แฟนคลับได้เห็นกัน